ตอนที่เจ็ดร้อยสองจิตวิญญาณได้รับพร มีข้อร้องเรียนมากมาย ปู้ลั่วตกอยู่ในความวุ่นวาย และขณะที่ภายในปู้ลั่วกำลังชุลมุน ปั่นป่วนเละเทะประหนึ่งโจ๊กในหม้อ แพลตฟอร์มอื่นๆนอกเหนือจากปู้ลั่วต่างก็แตกตื่น สำนักงานใหญ่บล็อก ในห้องประชุมผู้บริหารระดับสูง นี่เป็นโอกาสหายากพวกเราต้องรีบเชิญเซี่ยแนอีถูขวงและอิงอจือโดยไม่คำนึงถึงมูลค่าใดๆให้เข้าร่วมบล็อกก่อนที่แพลตฟอร์มอื่นจะชิงลงมือ ให้ผลประโยชน์พวกเขามากที่สุด ปริมาณการเข้าชมที่ทั้งสามคนนำพามาไม่ว่าบนแพลตฟอร์มไหนก็ตามจะต้องน่ากลัวมากอย่างแน่นอน อิทธิพลของบล็อกเราถูกปู้ลั่วข่มมาตลอด ยังไม่ต้องพูดถึงอิงจือเซี่ยแนกับถูขวงอาจเป็นกุญแจสำคัญในความก้าวหน้าของเรา อิงจือก็มองข้ามไม่ได้ พวกเขาสามคนจะก้าวหน้าและถอยหลังไปด้วยกัน เอาเรื่องสำคัญมาพูดก่อนเรื่องในครั้งนี้ใครกล้าทำเสียเรื่องแล้วก็เก็บข้าวของใส่หัวออกไปได้เลย ต่อให้ต้องใช้เกี้ยวแปดคนหามผมก็จะไปเชิญเขามาให้ได้ ต้องปรนนิบัติพัดวีนายท่านเหล่านี้ราวกับเป็นพ่อบังเกิดเกล้า ยังจะประชุมกันอยู่ทำไมอีกล่ะ รีบไปเชิญเทพทั้งสองมาเดี๋ยวนี้ แล้วพาอิงจือมาด้วยเงื่อนไขให้พวกเขาเสนอมาตามสบาย อัญประกาศคู่อัญประกาศคู่ ท่ามกลางการถกเถียงเอาเป็นเอาตาย ในห้องประชุมพลันเดือดพล่าน บรรดาหัวหน้าของบล็อกซึ่งโดยปกติแล้วมักตื่นตัวอยู่เสมอ ในเวลานี้ต่างกระวีกระวาดสีหน้าเปี่ยมไปด้วยความตื่นเต้น ดวงตาของทุกคนแดงก่ำทั้งความตื่นเต้นและความกังวลรวมกันเป็นพัลวัน ส่งมาแล้ว ปู้ลั่วตัดหัวตัวเองส่งมาแล้ว พฤติกรรมการคว่ำบาตรอิงจือจึงไปล่วงเกินอสูรยักษ์อย่างเซี่ยแนและถูกขวงในเวลาเดียวกัน ช่องโหว่ขนาดมหึมาจึงปรากฏต่อหน้าบล็อกในทันที เช่นเดียวกับที่เว่ยหลงคาดการไว้ พวกเขาจะไม่มีทางพลาดความยั่วยวนใจครั้งใหญ่จากเซี่ยแนและถูกขวงไปได้ นอกเสียจากว่าผู้บริหารระดับสูงของบล็อกเป็นพวกสมองกลวงกันหมด อันที่จริง ไม่ใช่เพียงบล็อก ในเวลาเดียวกัน คู่แข่งตัวฉกาจของปู้ลั่วแต่ละรายต่างก็ได้ยินข่าวคราวและเริ่มลงมือแล้ว การประชุมนับไม่ถ้วนถูกจัดขึ้นอย่างเร่งด่วนท่ามกลางบรรยากาศที่คล้ายคลึงกัน แย่งคน รีบแย่งคน ในเวลานี้ความไวต่อกลิ่นของเหล่านายทุนปรากฏชัด แพลตฟอร์มขนาดใหญ่แต่ละรายต่างกรูเข้ามารุมราวกับฉลามในมหาสมุทรซึ่งได้กินคาวเลือด ในชั่วพริบตาเดียว โทรศัพท์มือถือของจินมู่สายไม่แล้ว สายทั้งหมดนี้ล้วนมาจากตัวแทนของแพลตฟอร์มหลัก เรียกอิงจือมาเป็นพันธมิตร เรียกถูขวงมาเป็นพันธมิตร โทรศัพท์จากสตาร์ไลท์ก็สายไม่เช่นเดียวกัน เมื่อเปรียบเทียบกับอิงจือและถูขวงซึ่งเร้นกายอยู่หลังม่าน เซี่ยเนจึงเป็นเป้าหมายที่สะดุดตาที่สุด และตกเป็นเป้าหมายของทุกฝ่าย เพราะฉะนั้นสายของสตาร์ไลท์ไม่เพียงไม่เกรียม บริษัทก็มีทีมงานซึ่งแพลตฟอร์มใหญ่ๆส่งมาจนหัวกระไดไม่แห้งเช่นเดียวกัน ในนั้นมีคนใหญ่คนโตเดินทางมาเช่นกัน แม้แต่ประธานกรรมการของสตาร์ไลท์อย่างหลี่ซ่งหวายังต้องออกมาต้อนรับด้วยตนเอง ครึ่งชั่วโมงผ่านไป ตัวแทนจากแพลตฟอร์มสำคัญมารวมตัวกันที่ห้องรับรอง ขอเพียงอาจารย์เซี่ยเนเต็มใจเข้าร่วมแพนด้าของเรา ไม่ว่าจะเงื่อนไขใดก็เจรจาง่าย แพลตฟอร์มแพนด้าจากถูโจวมีปริมาณการเข้าชมเท่าไหร่กัน คิดว่าฉันไม่รู้หรือว่าความเคลื่อนไหวของผู้ใช้ของพวกคุณต่ำที่สุดในบรรดาห้าทวีป มาจี้ปวของเราดีกว่าจี้ปวของเราทำงานในเยี่ยนโจวมานาน ต่อให้เป็นปู้ลั่วก็สู้ได้อย่างสูสี จี้ปะวแล้วไงเยี่ยนซูจากเยี่ยนโจวของเราต่างหากถึงมีปริมาณเข้าชมในแพลตฟอร์มที่สูง ขอให้อาจารย์เซี่ยแนงมาหาพวกเราเถอะ เฮ้อเฮ้อประธานหลี่น่าจะรู้ว่ารู้จักเตอร์ทวิตของฮันโจเราใช่ไหมครับ เตอร์ทวิตส่งคำเชิญถึงประธานหลี่ด้วยความจริงใจอย่างสุดซึ้ง ถ้าอาจารย์เซี่ยแนงสามารถโน้มน้าวอาจารย์อิงงอจือและชูขวงมาด้วยกันได้ การโปรโมททั้งหมดของสตาร์ไลท์ในอนาคต เตอร์ทวิตของเราจะผลักดันให้ยิ่งใหญ่ ฉันไม่ได้มุ่งเป้าที่ใครหรอกนะ ฉันแค่บอกทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้ว่านอกจากปู้ลั่วที่ทำเรื่องโง่ๆแล้วยังมีแพลตฟอร์มไหนที่มีดังกว่าบล็อกของเราอีกไหม บล็อกที่ถูกปู้ลั่วทุบจนร้องเอ่งๆนะเหรอ คุณพูดแบบนี้ได้ยังไง ผมพูดแบบนี้แล้วทำไม อัญประกาศคู่อัญประกาศคู่ คนใหญ่คนโตซึ่งปกติแต่งตัวน่ามอง วันนี้กลับทะเลาะกันเหมือนกับมนุษย์ป้าในตลาด ประหนึ่งว่าพวกเขากำลังจะเปิดฉากดวลวรยุทธ์กันในอีกหนึ่งวินาทีต่อมา ผมขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อน หลี่ซ่งหวาหาข้ออ้างและหนีออกมาจากห้องรับรองอย่างยากลำบากท่ามกลางสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก เขายืนอยู่หน้าประตูห้องรับรอง ขณะที่ฟังเสียงโต้เถียงกันหลี่ซ่งหวาคลึงขมับแก้มของเขากระตุกอย่างควบคุมไม่ได้ นี่มันเรื่องบ้าอะไรฟะเนี่ย ช่วงสายวันนี้จู่ๆหลินเยวียนก็โทรศัพท์มาบอกตนว่าเขาจะตัดขาดจากปู้ลั่ว ไม่ใช่การปรึกษา แต่เป็นการแจ้งให้ทราบ ตอนนั้นหลี่ซ่งหวาตกตะลึงไป และเมื่อเขาเข้าใจต้นสายปลายเหตุของเรื่องราวที่เกิดขึ้น เสียงของเซี่ยแนงก็ถูกโพสต์ไปแล้ว ตามมาด้วยเสียงของชูควงที่ถูกโพสต์ออกไปเช่นกัน เรื่องราวเกิดขึ้นจนไม่อาจแก้ไขได้แล้ว หลี่ซ่งหวาทำได้เพียงกัดฟันสนับสนุน แม้แต่ราชวงศ์ปลาและผู้ติดตามคนอื่นๆเขายังไม่กล้าห้ามปรามด้วยซ้ำ ประธานครับกินน้ำก่อน เหล่าหวังผู้บริหารระดับสูงของสตาร์ไลท์ซึ่งอยู่ด้านข้างปรากฏตัวขึ้น พลางยื่นน้ำแร่ขวดหนึ่งให้ หลี่ซ่งหวาดื่มน้ำอึกๆไปครึ่งขวดก่อนจะเอ่ยอย่างไม่สบอารมณ์ คนพวกนั้นไม่มีคุณสมบัติเลยจริงๆ เหล่าหวังยิ้มขื่น อิทธิพลของแก้วตาดวงใจของบริษัทเรายิ่งใหญ่ขนาดนี้ ถ้าโน้มน้าวใจหนึ่งในสามสหายได้เท่ากับโน้มน้าวใจอีกสองคนได้ในเวลาเดียวกัน ถ้าพวกเขาไม่ได้ตีกันเพราะเรื่องนี้ ผมยังนึกประหลาดใจอยู่เลย หลี่ซ่งหวากลอกตา ผู้บริหารระดับสูงคนอื่นๆมีความเห็นยังไงบ้าง จะมีความเห็นยังไงได้ล่ะครับ เหล่าหวังเบ้ปาก ดูท่าทีของตัวแทนจากแพลตฟอร์มใหญ่ที่สุดของแต่ละทวีปก็รู้แล้ว ถึงปู้ลั่วจะแข็งแกร่งแต่ถ้าเปรียบเทียบกับอิทธิพลของปู้ลั่วที่มีต่อบริษัทเราแล้ว ความรู้สึกของเซี่ยแนงนี่สิครับถึงสำคัญที่สุด พวกเขายังมีสติสัมปชัญญะอย่างมากปากก็แซะได้แค่ว่าเซี่ยแนงไม่เห็นกฎระเบียบอยู่ในสายตา ไม่พูดเรื่องนี้แล้วในนั้นกำลังทะเลาะกันอยู่คุณบอกผมมาหน่อยว่าเตรียมจะเลือกร่วมงานกับแพลตฟอร์มไหน ผมอยากเลือกด้วยกันมากกว่า คุณก็รู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้นี่ครับ ดังนั้นผมจะเลือกยังไงก็ไม่สำคัญ ที่สำคัญคือเซี่ยแนงจะเลือกยังไง ให้ข้างล่างวิเคราะห์สถานการณ์ของแต่ละแพลตฟอร์ม ประเดี๋ยวให้เขาเลือกเองเถอะ อืม เหล่าหวังเอ่ยอย่างจนปัญญา ไม่รู้ว่าหลินเยวียนไปถูกกระตุ้นแบบไหนมา อิงจือรู้สึกน้อยใจขึ้นมาเซี่ยแนงก็ทำเหมือนน้อยใจเองอย่างไรอย่างนั้น ถูกขวงก็เหมือนกันความสัมพันธ์ของสามสหายนี้เหมือนเป็นพี่น้องแท้ๆกันเลยคนในนั้นบอกว่าปู้ลู่โง่มากที่ระงับอิงจือ แต่ปู้ลู่จะไปคาดการได้ยังไงว่าพวกเขาแค่กดดันอิงจือ ผลปรากฏว่าปฏิกิริยาของถูกขวงกับเซี่ยแนงจะแรงขนาดนี้ อย่าว่าแต่ปู้ลู่เลยไม่มีใครคาดเดาผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้ได้หรอกครับ เดี๋ยวนะ ทันใดนั้นเองหลอดไฟในสมองของหลี่ซ่งหวาก็เปล่งแสงขึ้นมาโดยไม่ทันตั้งตัว เขามีความรู้สึกว่าคลับคล้ายคลับคลาว่าตนเหมือนจะพลาดเบาะแสสำคัญอะไรไป เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะ ไม่มีใครคาดเดาผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น หลี่ซ่งหวาตะโกนลั่น ประโยคก่อนหน้า เหล่าหวังตกใจจนตัวสั่น คนในนั้นบอกว่าปู้ลู่โง่มาก ประโยคก่อนหน้านั้นอีก เสียงของหลี่ซ่งหวาร้อนรนขึ้นเรื่อยๆ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเท่านั้น เขารู้สึกว่าเขาใกล้จับทางได้แล้ว หลี่ซ่งหวาจ้องเหล่าหวังเขม็งท่าทีแข็งกร้าวน่าเกรงขาม สายตานี้ทำให้เหล่าหวังเย็นสันหลังวาบจนเสียงของเขาอ่อนลง อิงจือรู้สึกน้อยใจขึ้นมาเซี่ยแนก็ทำเหมือนน้อยใจเองอย่างไรอย่างนั้น แกรก ประหนึ่งจิตวิญญาณได้รับพร ม่านตาของหลี่ซ่งหวาหดวูบลงทันใด ขวดน้ำแร่ในมือของเขาถูกบีบแน่น ฝาขวดน้ำซึ่งถูกหมุนปิดสนิทกระเด็นออกไปในชั่วพริบตา น้ำแร่หนึ่งในสามของขวดกระเด็นรดเหล่าหวัง ประธานครับ เหล่าหวังตกใจจนร้องเสียงหลงถอยกรูดออกไปอย่างรวดเร็วก่อนจะเช็ดน้ำแร่ออกจากใบหน้า นี่มันอะไรกัน เหล่าหวังก่อตั้งสตาร์ไลท์มาพร้อมกับหลี่ซ่งหวา ตลอดหลายปีที่ผ่านมานี่เป็นครั้งที่สองที่เขาเห็นประธานเสียอาการเช่นนี้ ครั้งก่อน ครั้งก่อนที่เสียอาการเหมือนว่าจะเป็นตอนที่ประธานกรรมการถูกเซี่ยแนอีปล้นใบชาไปจนหมดเกลี้ยง ฮ่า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 ใบหน้าหลี่ซ่งหวากลายเป็นสีแดงก่ำ และทันใดนั้นก็หัวเราะลั่นเสียงหัวเราะนี้ทั้งกระหยิ่มใจและคลุ้มคลั่งอย่างบอกไม่ถูก เขาหัวเราะจนน้ำตาแทบไหลออกมา ครบถ้วนสมบูรณ์ ความลับอันน่าสะพรึงกลัวแวดล้อมด้วยเบาะแสที่หลากหลายปะติดปะต่อกันจนเป็นเส้นทึบที่สมบูรณ์ คำตอบสุดท้ายซึ่งเกิดเป็นรูปร่าง สะเทือนจิตวิญญาณของหลี่ซ่งหวาในรูปแบบและแง่มุมที่เหลือเชื่อ ท่านประธานอย่าทำให้ผมตกใจสิครับ เหล่าหวังก้าวถอยหลังไปอีกด้วยความหวั่นเกรง จบกัน ท่านประธานโมโหเซี่ยในจนบ้าไปอีกครั้งแล้ว ทุกคนรู้ว่าเด็กคนนี้มีความสำคัญอย่างไรต่อบริษัท ประธานกรรมการอยากตีเขาก็ทำไม่ลง อยากดุก็ดุไม่ลงความรู้สึกมากมายจึงอัดอั้นอยู่ในใจ ตอนนี้อาการป่วยคงไม่ได้กำเริบหรอกนะ ใช่แล้ว หลี่ซ่งหวาเพิกเฉยต่อปฏิกิริยาของเหล่าหวัง ความกระจ่างซึ่งเกิดขึ้นอย่างฉับพลันทำให้เสียงของเขาสั่นเครือเล็กน้อย แบบนี้นี่เอง ต้องเป็นแบบนี้แน่ๆ มีแค่แบบนี้แหละ ฉันน่าจะรู้แต่แรก วันนี้ประธานกรรมการออกจะเพี้ยนเพี้ยนหน่อย ไม่ว่าอย่างไรเหล่าหวังก็ฟังคำพูดเหล่านี้ไม่ออกเลยสักประโยค เขาแอบถอยหลังไปอีกหนึ่งก้าว คุณจะให้ผมพาไปหาจิตแพทย์ไหมครับ ผมไม่ต้องการจิตแพทย์ น้ำเสียงของหลี่ซ่งหวาแปลกพิลึก ด้วยจิตวิญญาณแห่งมนุษยธรรมผมและอยากส่งยารักษาหัวใจที่ออกฤทธิ์เร็วไปให้ปู้ลู่จริงๆ ทันทีที่พูดออกไป หลี่ซ่งหวาเปิดประตูห้องรับรองเต็มแรง จนเกิดเสียงดังปังการเคลื่อนไหวของเขาดุดันและน่าเกรงขาม ประธานหลี่ เสียงเอะอะโวยวายหยุดลงทันใดกลุ่มคนซึ่งอยู่ด้านหลังประตูจ้องมองหลี่ซ่งหวา รู้สึกว่าจู่ๆประธานหลี่คนนี้ก็แลดูทรงพลังขึ้นมา หลี่ซ่งหวาคลี่ยิ้ม รอยยิ้มนี้แฝงไปด้วยความดุร้าย ถ้าคุณต้องการตัวเซี่ยในอาจต้องร่วมมือกับสตาร์ไลท์เราผลิตเว็บไซต์การ์ตูนขึ้นมา ไม่ว่าจะเลือกบริษัทไหนวันนี้ผมตัดสินใจไม่ได้คนที่ตัดสินใจได้มีแค่เซี่ยในเท่านั้น มีแค่ตัวเขาเอง เรามันก็ปีศาจจิ้งจอกพันปีกันทั้งนั้น จะต้องมาอ้อมค้อมอะไรอีก บุคคลระดับภูตผีตบะแก่กล้าได้มอบเบาะแสที่สำคัญที่สุดให้กับเขา ถ้ายังคลำหาเงื่อนงำไม่ได้อีกเช่นนั้นหลี่ซ่งหวาก็คงไม่คู่ควรกับตำแหน่งในวันนี้หรอก ในเมื่อเซี่ยในเป็นฉูขวงได้ แล้วทำไมเขาจะเป็นอิงจือไม่ได้ล่ะ